อ๋อครับ มาต่อกันเลยจากคลิปที่แล้ว มาแนะนำแอปอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Doni นะครับ ตัวนี้จะสามารถเล่นไลน์ได้ เล่นอะไรได้หมดทุกอย่าง มาก็ ค้นหานะครับ ชื่อนี้ตัวนี้เลยนะครับ ติดตั้ง ตัวนี้ก็ ดูอะไรได้หลายอย่าง ฟิลเตอร์ ตั้ง DNS ทำสคริปต์ใส่ ไป ดูว่าแอปไหนเชื่อมต่อ ได้หลายอย่างนะครับ แต่ผมจะแค่ใส่แค่ proxy อย่างเดียว เปิดกันเลยนะครับ หน้าแรกจะเป็นเช่นนี้นะครับ ให้สไลด์ไปที่แท็บ Setting หรือจิ้มที่ Setting เลือกอันแรกครับ ตั้งพอร์ต เป็น 8080 เสร็จแล้วเลือก Setting for not list Network ใส่ Hostname นะครับ พอร์ต ติ๊ก ที่แท็บ Start Option Proxy Type Manual กดย้อนกลับ สไลด์กลับไปที่แท็บ Log นี่นะครับ แล้วกด Off แล้วตกลง จนมันขึ้น On นะฮะ เสร็จแล้วก็ เปิดและปิดเครื่องบิน Reset EP ออก นี่นะครับ ลองดู ว่าใช้ได้หรือยัง นะฮะเข้าเน็ตได้นะครับตามปกติ จุดประสงค์เราไม่ได้มาเข้าเน็ตนะครับวันนี้ เราจะมาเข้าไลน์ เห็นพาสผมแล้วใช่ไหม อยากได้ก็เอาไปเลยครับ เพราะผมไม่ได้เล่นไลน์ <laughs> แต่เบอร์โทรนี้เห็นแล้วห้ามโทรมานะครับ โทรได้เฉพาะสาวๆ ล้อเล่นครับ เนี่ยคือเข้าได้แล้วนะครับ เล่นไลน์ได้แล้วนะ ถ้าเข้าไม่ได้ป่านนี้หมุนติ้ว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 ไม่ยอมหยุดหมุนสักที รู้แล้ว โอเคครับ เข้าได้แล้ว ส่งได้นะครับ ปกติแล้วนะครับ มาดูกันว่าแอปตัวนี้ ใช้เนื้อที่ไปเท่าไหร่ โอ้นี่ ใช้ไป 5.99 เมกะไบต์ หน่วยความจำ 2.3 เองนะครับ ไม่มาก ไลน์ผมก็ โห เล็กมาก หน่วยความจำ 187K <laughs> ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ลบแล้วครับ <laughs> คือการที่ทำงานอยู่ แรมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ 42 เมกนะครับ กินไม่มากเท่าไหร่ พอๆ กับ Injector นะครับ แค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ Messenger เข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเมื่อ ขอบคุณครับ